อันนี้คือชีวิตของชาวไร่ที่อเมริกาครับทุกคนไอ้มันฝรั่งครับผม เข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe จัดไป สวัสดีครับ แฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้เราจะมาทัวร์ ฟาร์มที่อเมริกานะครับทุกคนคือเอาตรงๆเลยนะคือนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มธรรมดาธรรมดาครับทุกคนแฮทบอกก่อนว่าแฮทก็เคยทำงานที่นี่นะฟาร์มตรงนี้มันใหญ่มากเลยครับทุกคนคือแบบใหญ่ของจริงนะครับคือแบบมัน โห หลายไร่เลยครับทุกคนแฮทไม่สามารถบอกได้ว่าแบบมันใหญ่ขนาดไหนนะคือแบบเขาห้ามบอกครับทุกคนแต่ก็คือแบบว่าเขาให้ยืมรถกระบะนะครับทุกคนคือแบบให้ยืมทั้งวันได้เลยครับทุกคนคือแบบว่ามันใหญ่ขนาดนั้นครับซึ่งตรงๆนะครับตอนนี้เราอยู่ไอดาโฮครับทุกคนและไอดาโฮมีอะไรครับทุกคนจำได้ไหมมันจะมีมันฝรั่งครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษของฟาร์มนะครับวันนี้เขาจะเก็บเกี่ยวมันฝรั่งนะครับทุกคนซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็เราจะแบบว่าพูดถึงมันฝรั่งเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเขาจะแบบมีระบบมีมีระเบียบมีเครื่องใหญ่เก็บเกี่ยวมันฝรั่งครับทุกคนเดี๋ยวก็เราจะเข้าไปดูอันดับแรกเลยก็คือมันฝรั่งครับทุกคนไปกัน ครับทุกคนคือตรงนี้เขากำลังจะเก็บ อ่ามันฝรั่งนะครับจากที่ดินตรงนี้ครับทุกคนซึ่ง มันจะต้องใช้เครื่องนะครับเครื่องใหญ่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้างครับทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นครับแฮทบอกเลยว่าคนที่ทำนะครับเขาต้องแบบว่าทำงานเป็นทีมครับทุกคนมันมันไม่ได้ง่ายครับเดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับดูว่ามันมีอะไรบ้างครับทุกคน ไปกัน ตรงนี้ครับทุกคนเราเห็นได้ว่าชัดเจนเลยนะอ่าเครื่องใหญ่มันกำลังจะขับผ่านมันฝรั่งซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีที่เก็บนะครับ จากที่เก็บนะครับมันจะเอาที่ดินออกแล้วก็เอาไม้ต่างๆขยะต่างๆออกด้วยทีนี้มันฝรั่งจะลงไปอยู่ในรถพ่วงนะครับจากรถพ่วงมันจะไปไหนเขาจะเอาไปเก็บนะครับเขาจะเอาไปเก็บที่ไหนเดี๋ยว ไปดูกันนะครับทุกคนไปตามรถพ่วงกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่เก็บของมันฝรั่งนะครับซึ่งเราจะแบบเฮ้ยมาดูสิว่ามันยาวขนาดไหนครับทุกคนดูมาดูครับมาดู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  ดูสิครับทุกคนมันยาวขนาดนู้นเลยครับมันคือแบบมันเกือบมองไม่เห็นอ่ะคือมันยาวมากครับคือแบบอันนี้คือแบบ ยาวของจริงนะครับทุกคนเห็นไหมไม่สามารถบอกได้ว่ามันยาวขนาดไหนคือเขาจะมีสี่ห้องนะครับซึ่งมันจะแบบเต็มไปด้วยมันฝรั่งมันฝรั่งนะครับอย่างนี้ครับ ซึ่งเขาเพิ่งได้เอา ออกจากไร่นะครับ มาขนมาตรงนี้ เพราะว่าเขาจะเก็บตรงนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆขายทีละนิดทีละหน่อยครับทุกคน แต่ว่าที่ห้องนี้ครับเขาเขากำลังเก็บอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาเก็บยังไงครับ ก็คือเขาจะขนจากรถพ่วงมาที่นี่เดี๋ยวเราจะไปดูว่าระบบระเบียบมันเป็นยังไงครับทุกคน ไปดูกัน มันโคตรยาว ต้องวิ่งอย่างเดียวครับ <laughs> ไปกัน โอเคทุกคนนี่คือมันจะเป็นจุดหมายนะครับของมันฝรั่งนะครับ หลังจากที่เขาจะขนจากรถพ่วงมันจะมาถึงตรงนี้ครับ จุดหมายเลยนะครับ นี่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆโคตรเสียวตอนนี้เพราะว่ามันสูงมากครับทุกคนโคตรสูงอ่ะตอนนี้ดูความยาวนะครับความสูงของ นี่นะครับทุกคนอันนั้นคืออันนั้นคือคนอ่ะเขาเป็นหมดแล้วคือแบบ มันมหัศจรรย์มากเลยนะจริงๆคือมันฝรั่งโคตรเยอะนะจริงๆโห เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างหน้าอาคารนี้มันเป็นยังไงครับทุกคนนี่คือชีวิตในชาวไร่ที่อเมริกาครับทุกคนโคตรเท่นะเว้ยไปกันคือสำหรับใครที่ชอบกินอ่าเฟรนช์ฟรายจากแม็กนะครับแมคโดนัลด์เนอะอ่าคือคุณอาจจะเคยสงสัยมาก่อนว่าเฮ้ยมันฝรั่งของเรามาจากที่ไหนมันมาจากที่นี่อะครับทุกคนจริงๆมันฝรั่งตรงนี้ครับเขาจะเอาไปขายให้แมคโดนัลด์นะครับทุกคนซึ่งดูความยาวของอาคารนี้มันเต็มไปด้วยมันฝรั่งครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับทุกคนว่าเขาจะขนมันฝรั่งเข้ามาตรงนี้ยังไงครับไปกัน นี่ครับมาถึงแล้วตรงนี้รถพ่วงที่เราได้เห็นในไร่ตะกี้ครับมาตรงนี้เองครับทุกคนคือตอนนี้เขากำลังจะเอามันฝรั่งออกจากรถพ่วงขนตรงนี้ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับเขาก็จะเก็บแล้วเขาจะค่อยๆเอาทีละนิดทีละน้อยออกมานะเพื่อจะมีกลุ่มคนตรงนี้ครับผู้คนที่เขาจะบอกว่าตรวจสำรวจสำตรวจตรวจอะไรทุย แต่ว่าเขาจะตรวจมันฝรั่งตรงนี้ครับทุกคนถ้าว่ามันไม่ผ่านเขาจะเอาอันนั้นออกนะครับ แล้วก็ทิ้งในถังขยะตรงนี้เองครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าเขาเรียกว่า sorting นะครับก็คือตรวจมันฝรั่งนั่นเองเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ โอเคครับทุกคนคือตรงนั้นก็คือ sorting ตรงนี้ก็คือถ้าว่ามันฝรั่งคุณภาพนะมันจะผ่านไปตรงนี้ครับทุกคนซึ่งบอกว่า <laughs> โคตรเยอะเยอะมากเลยครับทุกคน ก็เยอะอยู่ครับ แล้วเราจะเข้าไปดูว่าเขาจะเก็บยังไงครับทุกคน นี่เองครับทุกคนมันฝรั่งของไอดาโฮเขาจะปลูกเยอะมากด้วยโคตรเยอะนะแต่ว่าฟาร์มตรงนี้นะชาวไร่ตรงนี้ครับเขาไม่ได้ปลูกมันฝรั่งอย่างเดียวนะครับช่วงนี้นะเขาก็กำลังจะเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแบบนั้นมันเป็นยังไงด้วยครับทุกคนเพราะว่าคือแบบเนี่ยแฮทก็เคยทำงานที่นี่ครับทุกคนแฮทก็อยากจะพาทุกคนไปดูกันว่าเนี่ยชาวไร่ที่อเมริกามันเป็นยังไงครับเพราะว่าเราอ่ะก็เคยเป็นชาวไร่นะครับทุกคนนี่เองนะตอนนี้ก็กลายเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะแต่ก็ยังไม่มีตังค์เหมือนเดิมครับแต่ไม่เป็นไรก็ไปดูข้าวโพดกัน นี่นะครับทุกคนข้าวโพดนะครับผมนี่เองเอาจริงๆนะคือข้าวโพดมันโคตรสูงอ่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเขากำลังจะเก็บตรงนี้เก็บเกี่ยวตรงนี้ซึ่งแฮกก็กลัวว่าถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปในข้าวโพดเนี่ยคือบังเอิญก็จะโดนอ่า เก็บเกี่ยวเหมือนกันก็คือแปลว่าแฮกก็ตายครับทุกคนนั่นแหละเพราะว่าโดนเครื่องใหญ่ครับทุกคนแต่ตอนนี้เราจะไปดูกันว่าเขาจะเก็บเกี่ยวยังไงเพราะว่าก็มันเท่อะจริงๆอ่ะ ชอบอ่ะเออ เนาะโอเค ไปดูกันเลยครับ โพดทั้งหมดนี้ครับทุกคนคือเขาจะเอาไปเป็นอาหารของวัวครับผมใช่คือก็คือตอนหน้าหนาวใช่ไหมครับก็วัวเขาต้องกินข้าวโพดอย่างนี้ครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะไปดูกันว่าเขาจะไปเก็บอ่าข้าวโพดอันนี้ตรงไหนครับ ไปดูกันนะครับบุยเป็นชาวนาที่อเมริกาครับทุกคนก็สนุกแบบนี้นะครับ <laughs> ผิวไหม้แล้วครับทุกคน เนี่ยแฮทก็จะตัวตัวดำแล้วครับเฮ้ยทุกคนเรามาถึงแล้วครับตรงที่ ข้าวโพดใช่ไหมครับ ถ้าจะเป็นชาวไร่ที่อเมริกานะครับทุกคนมันไม่ใช่ของเล่นอันนี้คืออาชีพของจริงครับซึ่งมันจะมีเครื่องหลายเครื่องแต่ละเครื่องใหญ่และแพงด้วยครับเฮ้ยแฮทก็ได้แล้วครับไปวิ่ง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 เดี๋ยวไปดูวัวครับ เอาน้องน้องไปไหนน้องกลับมา เฮ้ยกลัวน้องกลัว มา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  ไฮสวัสดีครับน้องเฮ้ยฝรั่ง วัว มู วัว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 เรียบร้อยแล้วครับทุกคนถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ สู่ล้าน subscribe นะครับผมทุกคนนี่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 ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย ไปกัน